ดัดได้ทุกท่า รับไหวทุกโค้ง ติดแน่น ทนทุกสถานการณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา YSC Online คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสินค้าของ 3M กันค่ะ 3M บริษัทนวัตกรรมระดับโลกที่ไม่เคยหยุดการคิดค้นเลยนะคะ และสินค้าคุณภาพในวันนี้นี่เลยค่ะ เทป2หน้า 3M สำหรับงานตกแต่ง ขนาดหน้ากว้าง 12 มิลลิเมตร มีความยาว 2 ขนาดคือ 2.5 เมตร และ 5 เมตร เนื้อเทปมีขนาด 0.8 มิลลิเมตร เนื้อเทปเป็นอะคริลิกชนิดแรงยึดสูงพิเศษ แข็งแรงกว่าเทปทั่วไป ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักและสภาพอากาศที่หลากหลาย ทนความร้อนกัน UV และป้องกันน้ำได้ดีค่ะ ยึดติดแข็งแรง คงทน ยาวนาน และมีความยืดหยุ่นสูง สามารถดัดโค้งได้ดีค่ะ เหมาะสำหรับงานตกแต่งภายนอกและภายใน ใช้ติดอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ เช่น กันสาดรถยนต์ คิ้วรถยนต์ คิ้วกระจก งานตกแต่งทั่วไป เช่น ติดป้ายชื่อในสำนักงาน ติดบ้านเลขที่ หรือจะเป็นติดอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านค่ะ ติดง่ายใช้ดี ดีและสะดวกแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ ว้าว ใช้ดีใช้สะดวก งานยึดติดภายนอกและภายในไว้ใจเทปตกแต่งของเราค่ะ และหากลูกค้าไม่อยากพลาดสินค้าและโปรโมชั่นดีๆของเรา ฝากกดแชร์แชร์แชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ที่เรายงเจริญ ขอบคุณค่ะ